สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่ 16 กันยายน 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับจดเลยนะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเข้าแต่ชุดวินนะ เด่นไปเข้าหลักร้อยอ่ะไปเข้าตัววิ่งนะเข้าหลักร้อยเมื่อวานนี้7อ่ะ วันนี้7กับ8นะครับวันนี้7กับ8นะ ไปนะครับส่วนชุดวินก็0 1 2 3 4นะให้ดูชุดวินด้วยนะครับประมาณนี้ถ้าใครจะวินก็วินอย่ามาลูดมาวิ่งอีกนะครับมันจะขาดทุนนะ ถ้าใครจะลูดจะวิ่งก็ลูดก็วิ่งเฉยๆนะครับอย่ามาวินอย่ามาเจาะนะครับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ จะเจาะก็เจาะจะวินก็วินจะลูดก็ลูดจะวิ่งก็วิ่งนะครับเอาอย่างเดียวนะครับ ถ้าเอาสองอย่างขาดทุนนะครับถึงแม้ว่ามันจะมา ก็เถอะครับประมาณนี้นะครับ จดไปเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ ทยอยกันโอนเงินมากัน ก็โอเคอยู่นะประมาณนี้อาจารย์จะสะสมรวบรวมไว้ทำบุญวันเกิดนะ วันเกิดวันที่20กันยายนนี่แหละเดี๋ยวจะทำบุญตั้งใจว่าจะไปซื้อโลงศพถวายมูลนิธิให้มูลนิธิ ทำบุญกับคนตายนี่ได้ผลไวอยู่หรอก ผลไวจริงๆยอมรับ แสดงว่าวิญญาณเขายังไม่ไปผุดไปเกิดอ่ะเขาจะมาขอบคุณเราประมาณเนี้ยตายใหม่ๆยิ่งดุยิ่งเฮี้ยนนะ มันโดยเฉพาะ เกิดอุบัติเหตุตายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถชนรถอะไรอะไรเงี้ยแล้วมาขอโลงศพที่เราบริจาคไปใส่เนี่ยโอ้ยิ่งได้ผลไวมากเลย เพราะว่าอภินิหารคนตายโหงเนาะเขาก็มาขอบคุณเรา ว่าให้เรามีโชคมีลาภเรา ขาดเหลืออะไรเขาคงแวะมาดูล่ะประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ช่วยเราเท่าที่บุญบารมีเขาที่จะช่วยได้นั่นแหละมันอยู่ที่บุญของเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาให้โชคให้ลาภเราทั้งหมดเราก็จะรักทั้งหมดนะ ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะ สวัสดีครับ เหรออ๋อเดี๋ยวจะลองเข้าให้นะ ประมาณนี้ เอารอบเช้า รอบเช้ารอบเช้าเอาจดไปก่อนจดไปก่อน1กับ2นะครับ ใช่คู่กับ16 17 18ฮะ7กับ8ก็สวยจัดไป ฮะ ครับจับคู่กันนะ ครับครับจับคู่ถ้าอยากจะลูดก็ลูดจะวิ่งก็วิ่งว่างั้นเถอะ1กับ2หรือไม่ หนึ่งเด่น1กับ2นะ อืม ถ้าจะจับคู่ก็16 17 18ครับครับโอเคนะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะเดี๋ยวจะตอบกลับไปนะ อ่า เอาเหรอเดี๋ยวนะ 065 272 9เหรอ5หรือ9 5668นะครับครับครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ อ่า รัฐบาลก็ชอบ6อ่ะ6กับ8นี่แหละประมาณนี้ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันบนล่างกันแล้วกัน ครับครับโอเคนะครับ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 สวัสดีครับ